สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ Gen X นะครับในคลิปนี้นะครับผมมีโมเดลที่น่าสนใจมานำเสนออีกแล้ว นี่ครับ เอ็ม เอส ศูนย์ แปด ที เอ็กซ์ เอ็น Efreet Nacht อืมไม่ได้มาตัวเดียวด้วย มีอันนี้ด้วยนะครับ ตงมงเมียวคือจากฝั่งกำแพงเมืองจีน ดูจากหน้ากล่องแล้วก็เห็นเลยนะว่ามันคือตัวอะไรนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองประกอบแล้วดูเทียบกันนะครับว่าของแท้ของกำแพงเมืองจีนนะครับ มีรายละเอียดที่แตกต่างต่างกันมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกันครับ อีฟิตนะถูกพบอยู่ที่ฐานโอเดซ่าหลังจากที่ฐานโอเดซ่าโดนตีแตกโดยสหพันธ์คาดว่าน่าจะเป็น mobile suit ที่พัฒนาโดยมาคูเบะถูกทิ้งเอาไว้และโดนยึดโดยสหพันธ์และหน่วย Invisible Knight ของซีออนก็ชิงกลับมาได้ นอกจากสเปคเครื่องที่สูงกว่า mobile suit ทั่วไปในยุคนั้นแล้ว ปกติ mobile suit ในยุค ยู ซี จะใช้เครื่องปฏิกรณ์ไมนอฟสกี้ซึ่งจะปล่อยคลื่นรบกวนทำให้เรดาร์ไม่สามารถตรวจจับได้ ดังนั้นการที่จะตรวจจับ mobile suit จึงใช้การตรวจจับความร้อนและคลื่นเสียงสำหรับ Efreet Nacht จะมีการติดตั้งระบบ Stealth Jamming System ที่จะช่วยลดการตรวจจับด้วยความร้อนและคลื่นเสียงได้ จึงเหมาะจะเป็น mobile suit สำหรับโจมตีแบบลอบเร้น อาวุธติดตัวของ Efreet Nacht จะเป็นดาบนินจา แล้วก็มีดคุไนสี่เล่ม ที่แขนข้างซ้ายยังมีซ่อนปืนกลสามลำกล้องเอาไว้ Efreet Nacht จะมีบทบาทอยู่ในเกมกันดั้มของ PlayStation สาม เอาละครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ ทั้งตัวของฝั่งกำแพงเมืองจีนแล้วก็ของพีบันได สังเกตน่าจะเห็นชัดนะ ผมตั้งใจที่จะใส่บางชิ้นส่วนก็คือ ส่วนของดาบที่เป็นสีชมพูนะครับกับ thruster นะ ให้เห็นเลยว่าอันไหนมันคืองานของกำแพงเมืองจีนไปเลย ไม่ต้องมานั่งลุ้นนะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นนะครับว่าความแตกต่างนะนะครับ ดูเลยนะครับ สีสันนะ ก็จะเห็นว่าของทางฝั่งกำแพงเมืองจีนน่ะตัวเนื้อพลาสติกจะออกอมม่วงมากกว่านะ ของฝั่งพีบันไดนะครับ ก็ออกโทนม่วงเหมือนกันแต่จะม่วงน้อยกว่าออกไปสีน้ำเงินซะเยอะ เรื่องรายละเอียดจากที่ผมลองดูคร่าวๆ เส้นสายบนตัวตัวนี้นะครับ ก็ทำออกมาใกล้เคียงกับของทางพีบันได จะมีแตกต่างก็จุดเล็กๆน้อยๆบางจุดนะครับ อย่างเช่นนี่นะครับ พวกรูอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์เดิมก็คือเหมือนกับว่าเขาไปขยายรูมันเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นของงานพีมันก็จะรูมันก็จะเล็กกว่านะ เส้นสายจากเกราะนะครับ ดูเส้นสายจากเกราะได้ดูจากเกราะไหลตรงนี้นะครับ ของงานกำแพงเมืองจีนนะครับ ร่องมันก็จะใหญ่กว่านะ แต่ความลึกความคมไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วมันจะคมนะ เส้นสายมันก็จะยังเป็นแบบตึงแบบมนๆอ่ะ ไม่ได้เป็นมีความคมของเส้นสาย อันนี้นะครับ ร่องจะเล็กกว่า แต่จะเห็นได้ถึงความคมของเส้นสายมากกว่า detail อย่างอื่น เกาะขาเห็นไหมครับ ของฝั่งกำแพงเมืองจีนนะ มันก็จะมีร่องมีอะไรนะครับ แต่ว่าความคมมันก็ ยังไม่เท่ากับของทางฝั่งพีบันไดนะครับ แต่ด้วยสนนราคาตามนี้มันก็ถือว่ามันก็หักลบกันได้นะ หักลบกันได้ เพราะว่ามันราคามันมันต่างกันแบบเยอะมากจริงๆ ตัวพีบันไดตัวนี้ถ้าคนที่เคยพยายามกดหรือตามหาอยู่นะ ตอนนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่าอย่างน้อยต้องมีหนึ่งใบเทา หนึ่งใบเทาบวกลบอะไรประมาณนี้อาจจะบวกขึ้นมาอีกนะ แต่ตัวเนี้ยอยู่ประมาณสองแดงนิดๆ มันก็แบบ นี่ของเหลือเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ของเหลือของทั้งสองตัวมันจะแตกต่างกันนะ ให้ดูว่าอันเนี้ยมันยังมีเบสนะครับ อันนี้จะเป็นของทางกำแพงเมืองจีนนะ ผมยังไม่ได้ประกอบนะเบสนะ แล้วก็ ชุดไอ้ที่เป็นสีชมพูเนี่ยของกำแพงเมืองจีน มันก็คือ เนี่ยไอ้ดาบเนี่ย เขาให้มาเป็นสองอันเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกกล่องหรือเปล่านะ thruster เหลือๆ แล้วก็ไอ้พวกอันนี้ก็คือปืนกลที่แขนซ้ายนะครับ ก็คือกลายเป็นว่าปืนกลที่แขนซ้ายเหลืออีกสองชุด เพราะว่าเขาให้ชุดที่เป็น ดาบสีเทากับชุดปืนกลสีเทามาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้สีปกติมานะ เขาให้สีปกติมานะครับ นี่ครับสีเทาเหมือนกับของทางพีบันไดเลยมีเหมือนกันนะ แต่ผมจงใจที่จะใส่สีชมพูเข้าไป ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้สีชมพูมา เพราะอะไรนะ <laughs> ให้มันดูแตกต่างเหรอ ผมก็ไม่รู้นะ ส่วนอันนี้คือแผงเหลือนะครับ ก็คือ อ่าที่เห็นเนี่ยมันจะเป็น เกาะขาของ Efreet Custom นะ Efreet ไคอะนะครับ แล้วก็ส่วนขาส่วนหน้าอกเหลือๆของ Efreet Custom ที่ไม่ได้ใช้ แต่มันมาอยู่ในแผงนี้ด้วย อันนี้คือฝั่งของกำแพงเมืองจีนนะครับ นี่คือส่วนที่เหลือนะ ที่ผมให้ดูตรงนี้เพราะว่า ของเหลือของของฝั่งฝั่งกำแพงเมืองจีนกับของเหลือของฝั่งบันไดนะ ต่างกันนิดหน่อย อันนี้ก็เหลืออ่าข้อต่อ ชุดนี้นะครับสองจุดนะครับ โพลีแคปเหลือตามนี้ นี่คือฝั่งกำแพงเมืองจีนนะ อ่ะคราวนี้มาดูฝั่ง พีบันได อ๋อนี่นี่อันนี้ลืมไปเลยไม่ดู ปืน อันนี้มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมลองประกอบปืน ติดแขนสีชมพูของทางกำแพงเมืองจีนนะ ฝั่งของพีบันไดสิ่งที่เหลือ ส่วนที่เกาะขา ที่เป็นของ Efreet ไคหรือ Efreet Custom เนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน เหลือมาเหมือนกัน แต่เราจะเห็นได้ว่าเขามีตัวนี่นะครับ missile container missile ที่มันติดขาของ Efreet Custom นะ อันนี้คือเขาถอดออก อันนี้คืออีกแผงใหญ่นะครับ เกาะของ Efreet ไคก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าตัว container missile เนี่ยประกอบเป็น missile ทั้งอันไม่ได้นะครับ มันขาด ชิ้นด้านหน้าไปนะครับ เขาไม่ได้ให้มา โพลีแคปเหลือเหมือนกัน เหลือเท่ากันนะครับ แล้วก็ไอชุดข้อต่อก็เหลือ แต่เหลือคนละแบบ นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แผงสี่มีอยู่เหมือนกันนะชิ้นสี่ เอาละคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด จุดขยับนะครับ detail รายละเอียดเนี่ยของทางกำแพงเมืองจีนเขาอาจจะทำมาใกล้เคียงกับของแท้ แต่ การยึดการจับ มันไม่สมบูรณ์ ยกตัวอย่าง ผมให้ดูนะ ตรงไหล่นี้นะครับ เข้ากับลำตัว บอจอยเนี่ย มัน เข้าไปได้ แต่ มันไม่ได้ยึดแน่นเหมือนกับของทางบันไดนะครับ เห็นไหมครับ มันหลุดง่าย มันหลุดง่ายมากนะ มันหลุดง่ายมากเนี่ย มันหลุดง่ายมากเลย พอเป็นของบันไดนะครับ บอจอยมันจะเข้าไปยึดในตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่สมบูรณ์กว่านะเห็นไหมมันจะไม่หลุดง่ายนะครับ การขยับแขน นะครับ พับแขนจะได้ เท่ากันแบบนี้นะครับ ไม่ต่างกันมาก การพับขานะครับ ยกขาได้แบบนี้ กางขาได้กว้าง แต่จะมีการติดกันนะครับ สบกันระหว่าง เกราะตรง น่อง เอ้ยไม่ใช่เรียกน่องดิ ต้นขาบนกับกระโปรงข้าง ตรงเนี้ยมันเป็นจุดขยับได้อยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาออกแบบมาตามใน ในต้นแบบนะ มันก็เลยมีเกราะตรงนี้มาเสริม แต่ว่าพอเวลาขยับแล้วมันกลับว่ามัน มันมางัดกันเองนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ทำให้มันมีขีดจำกัดในการที่จะยกขาตรงนี้นะครับ ต้องจัดท่ากันดีๆนะ ถ้าไม่ได้ทำสีก็คงไม่ค่อยเป็นไร แต่ถ้าทำสีก็ระวังนะครับ มันจะขูดกันจนสีมันลอกได้นะครับ แล้วก็ตัวคู่ในนะครับ คู่ในของเขาจะใหญ่กว่าของตัว Efreet Nacht นะ แล้วก็มีมาแค่สี่อันนะครับ วิธีการยึดก็คือยัดเข้าไปตรงอันนี้เลยนะ แบบนี้ ซึ่ง ถ้าตัวคู่ในมีการทำสี ผมเชื่อว่าใส่แบบนี้ น่าจะถลอก <laughs> มีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์นะครับ ส่วนหัวนะครับ ตัวโมโนอายนะ เราสามารถเปิดตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาแงะนิดนึงนะครับ แล้วก็ขยับตาได้ แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากไปเปิดตรงนั้นบ่อยๆ หาอุปกรณ์เล็กๆนะครับ สามารถมาขยับลูกตาแบบนี้ได้นะ อ่า เวลาประกอบจริงๆ เราอาจจะหาอะไรไปเสริมได้นะ ลูกตาก็ได้อยู่นะ เหมือนกันนะ อ๋อ ตอนที่ผมประกอบนะ ผมมีปัญหากับตรงส่วนปากนะครับ ตรงนี้ของตัวกำแพงเมืองจีนนะ มันยัดเข้าไปไม่ได้นะ มีต้องมีการแต่งนะครับ เฉือนแต่งนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันใส่เข้าไปได้ พอมันแต่งได้ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ อ่า เราก็สามารถจะยัดเข้าไปได้เลย ตัว Efreet นะครับ แบบนี้สามารถยกแขนขึ้นแบบนี้ได้ ยกแขนขึ้นในทรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี การโยกมาด้านหน้าได้นิดหน่อย ตัวเอว มีบอลจอยอยู่ตรงกลางนะครับ ก็สามารถก้มได้นะครับ แต่ไม่เยอะมาก เพราะว่ามันติดกันไปหมดเลยนะครับ ขยับได้นิดหน่อยนะ ขยับได้นิดหน่อย แต่ไม่ไม่เยอะมากนะ มันออกแบบมาเหมือนจะให้ขยับได้เยอะ แต่สุดท้ายขยับไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันติดทั้งไอตัวท่อพลังงานอะไรพวกนี้ติดกันไปหมดเลยนะ แล้วก็เกาะด้านหน้า ก็ตัดตรงกลางทิ้งก็สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ ในคู่มือเขาก็จะมีแนะนำให้ตัดตรงกลางอยู่แล้วนะครับ ตัวยึดตรงกลางนะครับ ขายกได้สูง นะครับ ในถึงตำแหน่งที่มันจะสบกันนะครับ แล้วสุดท้ายมัน ทุกอย่างมันจะงัดกัน เพราะว่าไอ้ตัวเกราะนี่แหละ มันจะงัดกันไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันเลยทำให้มันจัดท่าได้แบบ อืม ต้องค่อยๆจัดกับมันนิดนึงนะ ให้เวลากับมันด้วยในการที่จะจัดท่า เราเลือกท่าเอา อืม อุปกรณ์มันก็กลายเป็นว่ามันงัดกันไปมาตลอดเลยนะครับ ตรงแขน ที่มันพับได้แล้วมันก็หมุนได้ด้วยนะ แล้วก็เกาะลงใต้ไหล่นะครับ สามารถขยับตรงนี้ได้ อาวุธ คราวนี้เรามาดูที่อาวุธกัน อาวุธตัวนี้ไม่มีปืนมาให้นะครับ มีเป็นดาบ ซามูไร ดาบคาตานะ หนึ่งเล่ม คุไนสี่เล่มนะครับ เหน็บไว้ตรงนี้ แล้วก็ เป็นปืนแบบพับเก็บตรงนี้นะครับ แต่ เราต้องใช้ part เสริมเหมือนกับตัวไฮเกต เอ็น ที หนึ่ง อเล็ก มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในนี้เลย เราต้องเปิดออกมาอย่างนี้ แล้วเอาชิ้น นี้นะครับ มาติดเข้าไป แล้วค่อยเอานี้แปะกลับเข้าไป ทำเป็นเหมือนกับ อย่างนี้ เปิดออกมายิง ซึ่งพื้นที่มันคงจะเล็กเกินไปที่จะทำ mechanic ในการ ยืดเปิดได้นะครับ มันก็ ตามตาม ตามความสามารถที่เขาทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นไฮเกรดขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ความสูงโดยประมาณของโมเดลนะครับ อยู่ที่ สิบสอง เซน ถ้ารวมถึง เสา antenna ตรงนี้ก็ประมาณ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสาม เซนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ